มารู้จักกับฝ่ายบอกรักกันก่อนครับ คุณนิวอายุ 18 ปี นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คุณนิวเป็นคนอารมณ์ดี มีมนุษยสัมพันธ์ดีทำให้เป็นที่รักของเพื่อนๆและพี่ๆในคณะทุกคน ด้วยความที่เป็นเฟรชชี่น้องใหม่ทำให้คุณนิวได้รู้จักกับเพื่อนใหม่คนหนึ่ง ซึ่งทำให้คุณนิวตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ นั่นก็คือคุณมิ้น คนถูกบอกรักของเราในวันนี้ครับ คุณมิ้นดูเป็นสาวหวาน แต่ลึกๆแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่ห้าวอยู่พอตัว แต่ด้วยความที่เป็นคนน่ารักอีกทั้งยังเฮฮาเป็นกันเองทำให้มีหนุ่มๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง หรือรุ่นเดียวกัน ตามจีบคุณมิ้นกันเพียบ และหนึ่งในนั้นก็คือ คุณนิว ซึ่งคุณนิวได้เจอกับคุณมิ้นครั้งแรก ตอนที่ร่วมกิจกรรมเป็นทูตวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยด้วยกัน ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกัน คุณนิวก็เก็บความรู้สึกแอบชอบคุณมิ้น โดยไม่กล้าที่จะบอกไป ซึ่งวันนี้คุณนิวจะส่งความรักผ่านหัวใจดวงนี้บนขบวนรถไฟรัก ให้คุณมิ้นได้รู้ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้คุณนิวด้วยแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ไปฟังความรู้สึกของเขากันก่อนดีกว่า
จริงๆผมเป็นคนขี้อายแค่คาดหวังแค่ว่าอยากจะบอกให้เขารู้เท่านั้นเองขอกำลังใจจากทางบ้านนะครับวันนี้ก็นิวก็จะทำให้เต็มที่ก็ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ ช่วยเชียร์นิวด้วยนะครับ
คุณนิวจะทำสำเร็จหรือไม่ต้องไปช่วยลุ้นแล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้ไปดูฝั่งคุณมิ้นกันบ้างดีกว่า
รถไฟรักมาแล้วนะครับผมลุงพันธ์ก็มาด้วยวันนี้นะครับอ้าววันนี้ฝ่ายถูกบอกรักของเราเป็นสาวสวยน่ารักชื่อว่าน้องมิ้นนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งครับเขาแบบโอ้อยากมาบอกรักน้องมิ้นมากเลย
ใคร
ดีไหมฮะมีคนบอกรักเรา
ดีค่ะถ้าเขากล้าบอก
เอาเขากล้าครับวันนี้เขามาครับผม ปกติเวลาอยู่ที่มหาลัยนะฮะหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยมีคน มาจีบหรือมาชอบเราเยอะไหมครับ หนุ่มๆส่วนใหญ่เป็นเพื่อนๆเราหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องครับ
ก็พอมีนะคะ ก็มีทั้งสองแบบอะค่ะ
อ๋อมีทั้งสองแบบเลย ตอนนี้ยังโสดอยู่ปะครับ
โสดค่ะ
นี่ ตอนนี้ยังโสดอยู่ <laughs> นะครับแล้วสเปคผู้ชายแหละครับชอบประมาณไหนครับ
ชอบคนสูงๆค่ะไหล่กว้าง
สูงสูงไหล่กว้างๆอย่างนี้แหละครับ
ๆค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนฝรั่งเหรอดิหรือเปล่าฮะคนไทยๆจะหาย
ชอบคนไทยค่ะ
ชอบคนไทยแต่ว่าขอหุ่นดีๆไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะหุ่นดี
เดี๋ยววันนี้นะครับผู้ชายคนนี้นะครับเขาจะมาบอกรัก น้องมิ้นพร้อมหรือยังครับ
พอแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ลุ้นไหมครับว่าเขาจะเป็นใครคนนี้
<laughs> อยากรู้ค่ะ
อยากรู้นะครับเอาละครับเรามารู้พร้อมกันครับว่าเขาคนนี้คือใครนะครับเอาละครับรถไฟรักขบวนนี้ถ้าพร้อมแล้ว ออกเดินทางได้ครับ
อยากจะบอกมิ้นว่า จำนิวได้ไหม นิวแบบประทับใจมิ้นตั้งแต่วันแรกที่เจอกันอะ เราเป็นแบบทูตกิจกรรมด้วยกันมาทำกิจกรรมด้วยกันแบบ นิวเห็นมิ้นแล้วแบบนิวก็ชอบตั้งแต่วันนั้นแต่นิวแบบ นิวเป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยกล้าบอกบางทีนิวก็แบบฝากเพื่อนไปบอกบ้างอะไรอย่างนี้ ที่มาวันนี้นิวก็อยากจะบอกมิ้นแบบ นิวกล้าพร้อมนิวพร้อมที่จะบอกมิ้นแล้วนะ อยากบอกความรู้สึกของนิวแบบ นิวแค่อยากจะบอกมิ้นว่า นิวชอบมิ้นมานานแล้ว จำได้ไหมที่เราแบบไปถือพานด้วยกันวันไหว้ครูแบบวันนั้นนิวดีใจมากเลยที่นิวแบบได้ถือพานคู่กับมิ้น
จำได้
แบบโอ้โหตื่นเต้นแบบพี่เขาเลือกนิวด้วยเลือกมิ้นด้วยโอ้โห ดีใจวันนั้นนิวแบบทำถูกทำผิดไปหมดเลยแบบ บางทีก็ผิดคิวบ้างทำท่าผิดบ้าง แบบตื่นเต้นแบบได้คู่กับมิ้นอะไรประมาณนี้แหละแบบประทับใจมิ้นมานานแล้ว ไม่กล้าบอกสักทีครับ
แล้วทำไมวันนี้มาบอกอ่ะ
อยากจะบอกให้รู้เนี่ยแหละแบบว่าชอบมิ้นมาแล้วนะนิวรักมิ้นนะแบบ ตั้งแต่เจอกันอะ วันแรกที่แบบมาคัดด้วยกันมาเห็นมาเจอมาเป็น VIP มาเข้ามาถ่ายรูปแล้วมาทำกิจกรรมร่วมกันเป็นทูตด้วยกันเราเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีนิวก็แบบแอบมอง มิ้นคุยกับคนอื่นนิวก็แบบรู้สึกหึงแบบเอ้ย ไม่ทำไมไม่มาคุยกับนิวบ้าง นิวก็แบบพยายามเข้าเดินเข้าไปหามิ้น คุยกับมิ้นอยากคุยกับมิ้นแบบอยากติดต่อมิ้นบางทีนิวก็โทรไปแบบแกล้งถามเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็แค่แบบ อยากได้ยินเสียงมิ้นก็นอนฝันดีแล้ว
แหมเจอประโยคนี้เข้าไปทำเอาคุณมิ้นถึงกับเขินเลยนะครับเนี่ย
แบบพูดไม่ค่อยออกเลยตื่นเต้นมากเลย
ยังมีเวลาอยู่ครับอีก10 วินาทีครับ
ครับก็ ท้ายก็แบบอยากจะบอกมิ้นว่านิวประทับใจมิ้นนะนิวชอบมิ้นนะนิวรักมิ้นนะนิวอยากจะออกมาบอกมิ้นในวันนี้
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับไม่รู้ว่าจะมาบอกรักหรือมาแรปกันแน่ครับคุณนิว
นิวมีความกล้าที่จะมาบอกมิ้นวันนี้ก็ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง อย่างน้อยนิวก็ได้บอกมิ้นแล้ว
หมดเวลาครับ
และก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณมิ้นแล้วล่ะครับว่าจะให้คำตอบของหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ยังไง และก็ถึงเวลาที่คุณมิ้นจะต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าจะ yes หรือ no
ผู้หญิงก็น่ารักผู้ชายก็น่ารักใช่
เห็นแล้วเป็นยังไงเห็นแล้ว
พี่พศบอกว่าเมื่อกี้ได้ยินพี่พศบอกว่าโอ้ได้ยินแค่เสียงก็ให้เลยเขาบอก
จากพี่พศเนี่ยมองแล้วน่าจะเป็นยังไง
ผมมองว่ามันน่าจะเยสนะ มันน่าจะเยสเพราะว่าผู้หญิงคงสงสารเพราะผู้ชายแบบดูไม่ค่อยมีแรง
ผู้หญิงก็เลยต้องแย่
เยส ถ้าบอกว่าโนไปเดี๋ยวร้องไห้ตายเลยเพราะผอมมาก
ดูอ่อนแอดูอ่อนแอ
คุณปูเป้ล่ะฮะ
คือต้องบอกก่อนเป้ไม่ใช่ผู้ชายเพราะฉะนั้นเป้ก็จะไม่แย่ น่าจะ no น่าจะ no
ถ้าใครเป้ไม่ได้ผู้ชายมดดำกับผู้หญิง
ไม่แล้วทำไมถึงคิดว่าน่าจะ no ฮะ
ไม่รู้เพราะรู้สึกว่าแบบอยู่ดีก็มาพูดแล้ว คือประโยคที่เขาพูดเลยมันยังไม่ได้แบบว่าโอ๊ย
ไม่หนัก
ไม่โดน
ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่โดน
สองเสียงแล้วบางคน yes บางคน no ต้อง
ถามคุณแม่ถามคุณแม่
พี่ว่าเหมือนเป้พี่ว่าโนเพราะว่าอะไรป่ะผู้ชายที่มาพูดแนวแบบนี้ทุกรายแหละโถพอได้เราไปแล้วสิฮะมันก็ไม่เคยกลับบ้านฮะไม่มันหวานอย่างนี้แหละฮะ
เดี๋ยวเจ๊ขอให้วิเคราะห์เกมไม่ใช่วิเคราะห์ชีวิตตัวเอง อันนี้วิเคราะห์ตัวเองตลอดเลย
พี่เหมือนเป้โน
เป็นผู้หญิงเหมือนกันด้วย
เราเป็น
แต่ว่ามันต้องมีคำตอบเดียวเท่านั้น
เท่านี้เท่านั้นขอคำตอบเดียวครับ
Say yes หรือว่า say no
มันก็ต้องเอาเสียงส่วนมากสิครับคุณขา
ใช่
คือ say คำตอบคือ
no
no
no นะฮะ no ถ้าหากว่าเขาตอบ yes นี่คือคุณ
เดี๋ยวไม่ใช่ตอบ
เลย
yes เดี๋ยวตบเอง
ถ้าเขาตอบว่า no นี่คือโดนล่วงลับเลยนะฮะ โอกาสสุดท้ายนะครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นไปชมพร้อมๆกันนะครับว่าเขาจะ say yes หรือว่า say no ครับ
ผลจะเป็นยังไง อย่างน้อยนิวก็ได้บอกมิ้นแล้ว
หมดเวลาครับ ถ้าพร้อมแล้ว ตัดสินใจครับ Yes ครับ
บอกแล้วว่า yes yes ก็ไม่เชื่อหนูกัน
คุณ no เลย
เห็นไหมหนูบอกแล้วเชื่อ
เดี๋ยวคุณแม่เมื่อกี้บอก no นะที่ได้ยิน
ยังไงฮะยังไงครับ ทำไมถึงไม่ตอบว่า no ว่า yes นะ
ผู้ชายก็อย่างเงี้ยค่ะจริงๆเดาทางไม่ได้
ทำเป็นหวานหวาน
แหมผู้หญิงสองคนนี้เขาเข้าขากันดีนะ
ทำไมไม่เชื่อคุณพศเขาคุณพศก็บอกมาเลยว่า no เอ้ยว่า yes
เรื่องนี้ผมพูดผมรู้จริงเรื่องนี้ผมเป็นคนรู้จริง
นั่นไงนั่นไง
แล้วสองคนนี้ฮะ
ไปเชื่อเขาทุกวันนี้อยู่ตัวคนเดียวอยู่เลย
เราก็รู้กันว่าเขาตอบจะ yes เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตอบจะ yes เชิญครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่า วินาที ที่ มิ้นท์กำลังตัดสินใจว่าจะ say yes หรือ say no เป็นไงครับความรู้สึกตอนนั้น
คือว่าคำตอบจะเป็นยังไงนิวแบบ ไม่เป็นไรแล้วแบบนิวขอแค่แบบอยากได้บอกความในใจของนิวออกมาเท่านั้นเองครับ
แค่นั้นก็พอใช่ไหมครับ
ครับผม
คือผลไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ยอมรับมัน
ครับผม
แม้ว่าจะเป็น no ก็ตามเหรอครับ
ครับผม
มิ้นท์เหรอครับ อะไรครับที่ทำให้เราตัดสินใจ say yes กับชายหนุ่มคนนี้ครับ
ก็คือตลอดเวลามาคือแบบว่าก็มีเพื่อนแซวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้นิวกล้าบอกเอง ถ้าเราแบบปฏิเสธไปมันก็ยังไงอยู่ค่ะ คืออยากคุยกันเหมือนกัน
คือเราก็รู้สึกประทับใจเขาอยู่แล้วเหมือนกัน วันนี้พอเห็นเขามาเขามีโอกาสได้พูดถึงความในใจหลายๆอย่าง เราก็เลย say yes
ค่ะ
นะครับผม มีอะไรอยากบอกอีกไหมครับ ตรงนี้เวลาไม่จำกัดแล้ว ผมเชื่อว่าคุณน่าจะหายตื่นเต้นแล้ว อยากจะบอกอะไรเขาอีกสักครั้งนี่เชิญเลยนะครับ
แบบดีใจที่แบบ มิ้นประทับใจนิวเหมือนกันนะ นิวก็ประทับใจมิ้นมานานก็แบบ แต่ไม่กล้าบอกสักทีนิวแบบเขินบ้างฝากเพื่อนไปบอกบ้างอะไรบ้าง แต่วันนี้ที่กล้ามาบอกเพราะว่า
อยาก
อยากจะบอกจริงๆนะครับ
อนาคตข้างหน้าล่ะครับ ต่อไปครับคิดว่า
ต้องคุยกันไปเรื่อยๆ
คุยกันไปก่อนนะครับผมศึกษาดูใจกันเพราะว่าเราก็อยู่ในวัยเรียนเรื่องเรียนก็ต้องมาก่อน แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลผู้ปกครองด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนกันแล้วก็หนุนใจกันนะฮะแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันดีกว่านะครับผมนะอ่ะปรบมือคู่นี้ด้วยนะครับ น่ารักแบบนี้นะครับเรามีแพ็กเกจถ่ายภาพกับทีมงานมืออาชีพจาก Wedding Castle Studio นะครับบัตรล่องเรือรับประทานอาหารค่ำจากเรือ Grand Pearl นะครับแล้วก็บัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลก มอบให้ทั้งคู่ด้วยครับ วันนี้รถไฟรักของเรานั้น say yes นะครับผมใครที่อยากฝากเสียงบอกรักก็มาที่นี่ครับ 1900888199 วันนี้รถไฟรักขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ อ้าวลากันไปก่อนครับ รถไฟรักครับ
เขาก็ทำกิจกรรมร่วมกันมาเขาก็แอบมีใจให้กันนั่นแหละความรู้สึก